ฮัลโหล มะรืน เราจะไปวิ่ง Cuestaxtrail จะเป็น trail แรกของเราแล้ว เออ พรุ่งนี้ไปที่โคราชแต่เช้า แล้วก็ จะไปรับ bib ช่วงเที่ยงเที่ยง โคตรชัน นี่เราเข้างานแล้ว พี่สัญญาคันชัย เอ่อ แล้วก็
ที่จะทำแบบนี้แหละที่ว่าป้ายแบบนี้ จะทำให้เรารู้ระยะ เพิ่มสู้
มีรถหม้อน้ำแตกหนึ่งคันก็เลยติดกันเป็นพรวนเลย
มาเป็นครอบครัว
เช้านี้เราออกมานะแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ห้าสิบห้า กิโลนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณตีห้าสิบห้านาที ห้าสิบห้า กิโลก็ เอ่อ สตาร์ทตีห้านะ ว้าว ถึงงานแล้ว เตรียมพร้อมไหมครับ
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่แบบว่าไม่ได้
<laughs>
อ้ำอย่าให้บังเลยดิ เห็นไหมกังหันน่ะ
ที่เรียกว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ระดับความสูง เจ็ดร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลเพื่อจะเตรียมตัวปล่อยตัวนักวิ่ง เสียเหลือเวลาอีกเพียงแค่หนึ่งนาทีเท่านั้นนะครับ ที่นักวิ่งเสีย
บรรยากาศงานวิ่งที่คิดถึง ยังไม่ทันออกไปไหนเลย สวยจัด ตอนนี้ สี่กิโลเมตร คนเริ่มน้อยแล้ว รถติดแบบดาวฮิล ตอนนี้เราเพิ่งออกจากมาจาก ซี พี นะ เพื่อนร่วมทริปเรา ไปไหนแล้วไม่รู้ โอเค ตอนนี้ เรามาได้ สิบเอ็ดจุดเก้า จะสิบสองนะ เห็นเปล่า ไม่ได้เรียบนะครับผม ชันๆเนินๆเขาๆนะครับ ลุยๆครับ โชคดีที่มาตอนเช้าอยู่ ไม่ร้อนมาก ไม่งั้นก็คือปิ้งย่าง ดีๆนี่เอง นะ น้ำตกน้ำตก ร้านน้ำ เอ๊ะ น้ำใสไหลเย็นเห็นตัวปลา ไม่มีปลา ตอนนี้เราอยู่ที่ ซี พี นะครับ ตรงนู้นเข้ามา ชืบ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  ได้กาแฟ หนึ่งอัน กับมี ข้าวต้มด้วยนะครับ ต้มอร่อยมาก นี่คือ เป็นลูปขึ้นลง ชันเหี้ยเหี้ย ลงยังเหนื่อยเลย ขึ้นไว้ดูอีกที ถึงจะชันแต่ก็สวย ลงมาข้างล่างแล้ว ระยะทางจากนี้ต่อไปจะมีแต่เนินเท่านั้น เฮียพี่ป้อมห้าห้าจะจบแล้วอีกสี่โล แน่ วิ่งมา เลี้ยวขวา ฟืบ ข้างบนก็เป็นอ่างเก็บน้ำแล้ว และก่อเส้นชัย
ครู่นะคะเราจะทำการประกาศ
โอเค เรา
ผู้ที่
วิ่งจบแล้ว
ได้รับรางวัลเข้ามาห้าอันดับแรกนะคะ
ใช้เวลาประมาณสี่ชั่วโมงครึ่ง
ซี เอ็กซ์ ที ห้าสิบห้านะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำ
อีกสักครู่เราจะ ประกาศรางวัลนี้แล้วนะคะ
ที่บนเขื่อนลำตะคองนะ บรรยากาศดี แต่ว่าแดดร้อน วิวสวย แต่ว่าแดดร้อนมาก โอเค เราปิดคลิปแค่นี้แหละ บ๊ายบาย